ก็สวัสดีครับนะฮะ เพื่อนๆสมาชิกทั้งทาง YouTube Channel แล้วก็ทาง กลุ่มใน Facebook นะครับผม นะฮะวันนี้ก็จะมา พูดคุยนะฮะแล้วก็สาธิตการทำงานของเครื่อง ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวท็อปสุดนะฮะว่าที่โพสต์ไปว่า สามสิบ รูปแบบการทำงานของระบบพันนะฮะ สามสิบยังไงนะครับก็คือตัวนี้ หก โหมดนะหก step ใช้ร่วมกับ พันห้าระบบ ห้าคูณหก สามสิบครับ คิดง่ายๆครับพันกระแทกมีความเร็วปรับความเร็วได้ทั้งหมดหกระดับพันดุกดิกก็ปรับได้หกระดับใช้พันกระแทกกับพันดุกดิกรวมกันก็ปรับได้หกระดับพันยกก็ปรับได้หกระดับ duo พันก็ปรับได้หกระดับเช่นกันนะฮะ ถ้ารวมทั้งหมดห้าโหมดนะฮะปรับได้หกระดับก็สามสิบ รูปแบบนะฮะทั้งความเร็วทั้งพัน นะครับ นะ ส่วนเครื่องตัวนี้ก็คือเครื่องตัวท็อปสุดนะครับนะฮะก็จะใช้ ระบบ control ปุ่มเพียง ปุ่มเดียวในการเลือกระบบพันและอีกหนึ่งปุ่มคือในเลือกเลือกอ่า speed ของพันนะครับก็ทำให้เราใช้งานร่วมกันแล้วได้ฟังก์ชันที่เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็รวมไปถึง ระบบ Start Stop นะฮะหรือระบบป้องอ่าช่วย ผมไม่เรียกว่าป้องกันดีกว่าถามว่าป้องกันได้ไหมถ้าเราเปิดเราเปิดค้างไว้ทั้งหมดทั้งเปิดเครื่องทั้งเปิดสวิตช์ Start Stop คีบแบตขั้วผิดยังไงมันก็พังนะครับก็มีฟิวส์ช่วย save ไว้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่นะครับอ่ามันจะช่วยร้องเตือนนะครับในกรณีที่สวิตช์อยู่ในตำแหน่ง stop หรือ เราคีบขั้วแบตเตอรี่ก่อนเปิดเครื่องนะครับมันก็จะกลายเป็นระบบเตือนเรานะฮะว่าเราคีบขั้วผิดนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู นะครับว่าการคีบขั้วผิดตอนที่เรายังไม่เปิดเครื่องนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะก็จะมีเสียงเตือน นะครับสวิตช์ไม่อยู่ stop นะครับเวลาเราเลิกใช้งานเนี่ยเราก็ปิดลงมาทุกอย่างลงมาให้หมดนะเราก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เครื่องติดหน้าจอ ติดนี่คือ standby นะฮะก็ผมก็จะไม่ใส่ไฟ standby นะฮะถ้าเป็นตัวตัวเดิมที่ อ่าผมใช้ เอ็ม ซี ยู นะฮะตัวนี้ถ้าใช้ เอ็ม ซี ยู ตัวนี้นะฮะตัวเดิมผมจะมีไฟ standby แต่ว่า ผมมองว่า เอ็ม ซี ยู ตัวเนี้ย มันเอาไปทำอะไรได้อีกหลายอย่าง นะมันยังทำอะไรได้อีกหลายอย่างมันยังไม่จบนะฮะตรงนี้ผมผมก็เก็บไว้อ่า พัฒนามันก่อน นะฮะ เพราะว่าเรายังมีอุปกรณ์ตัวอื่น ที่สามารถใช้ แทน เอ็ม ซี ยู นะฮะได้ เพราะว่าเราปรับโหมด punch แค่นี้เอง แค่ ห้า อย่างเอง แค่ ห้า อย่างเองเนี่ย หมุนแก๊ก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 ห้าแก๊กใช้ได้แล้วครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องไปใช้ เอ็ม ซี ยู เพื่อไปอ่าอาจจะเพิ่มต้นทุนนะฮะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือการเขียนโค้ด ถ้าเขียนโค้ดออกมาได้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดอาการ hang error หรือในตู้เชื่อมเองนะฮะ ก็จะมีความถี่แปรปรวนจาก นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ จี บี ที เอง หรือหรือแกน toroid แกน ferrite นะฮะ หรือแกนขดหม้อแปลงนี่แหละนะฮะ มันก็จะแผ่ความถี่ออกมานะครับ ก็อาจจะทำให้อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยพวกแร่คริสตัลในการสร้างคลื่นความถี่อะไรพวกนี้มันรวนได้นะฮะ มันมีปัญหาได้ แล้วถ้าเกิดว่าระบบพวกนี้รวนแล้วมีปัญหานะครับ ก็คือจะต้อง เป็นคนที่สร้างเครื่องเท่านั้นนะฮะที่จะแก้ หรือเป็นคนที่เขียนโปรแกรมลงไปในตัวนี้เท่านั้นที่จะแก้ ซึ่งมันก็จะดู ยุ่งยากนะฮะ ดังนั้นนะฮะของผมง่ายๆนะฮะอ่าผมไม่เคยเปิดตัวที่ไหนนะ คลิปนี้ผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า นะครับแค่นี้ครับ นะฮะบิดเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ เนี่ยแค่นี้ครับ ระบบแมค mechanic ครับ เราเรียกมันว่า mechanic ละกันนะฮะ มันจะเป็น แผ่น กรีดไป mechanic นะครับ นะฮะเสีย ตามร้านซ่อมอะไรวิทยุโทรทัศน์อะไรพวกนี้มีขายของถมบ้านหม้อมีขาย นะครับ หาง่ายสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ เอามาเปลี่ยนก็บัดกรีเปลี่ยนไป ง่ายๆครับ ง่ายๆ ประยุกต์เอามาใช้นะฮะอ่า ใช้ตัวนี้ control ห้าฟังก์ชัน ตัวนี้ก็ control ได้ห้าฟังก์ชันเช่นกัน ดังนั้น เอ็ม ซี ยู ก็ไม่จำเป็นฮะ กองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยเนี่ยนะฮะเนี่ยเราก็ใช้ได้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า เหมือนกันครับ ไม่ใช้ก็หมุนกลับมา แค่นี้เองครับ นะฮะเนี่ยคือการ control ระบบ punch ง่ายๆ ห้า ระบบ punch ด้วยนะครับ ได้ถึง ห้า ระบบ punch ด้วย นะครับ punch กระแทก punch ดุกดิกนะฮะ punch กระแทกกับ punch ดุกดิกใช้ร่วมกัน punch ยกนะฮะ แล้วก็เป็น dual punch ก็คือใช้ทั้งระบบ punch ทั้ง สาม ตัวนะฮะรวมเข้าไปอยู่ในตัวนี้ ตัวเดียว นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แต่ละ punch เนี่ยมันทำงานยังไง นะฮะอ่าอันนี้ก็บอกไว้เลยว่า เอ็ม ซี ยู Arduino ที่ผมเคยทดลองเคยเคยนั่งเขียนโปรแกรม หรือเคยพัฒนาวิจัยมันอยู่เนี่ย ก็ ยังไม่จำเป็นครับ ยังไม่จำเป็น นะฮะอ่าถ้าจากตัวนี้ถ้าเราอยากให้เป็น Electronic Control เราไม่อยากได้ Mechanic มันก็จะมี ไอ ซี อีกหลายตัวที่สามารถ control ได้ในการเปลี่ยนฟังก์ชัน control ได้ด้วยกันแค่กดปุ่มแล้วเปลี่ยนฟังก์ชันนะฮะมันก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้ เอ็ม ซี ยู นะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ไปถึงขั้น ไอ ซี ก่อนนะฮะก็คือจากจาก selector นะฮะแล้วก็จะไปที่ ไอ ซี นะฮะถ้า ไอ ซี มันจบเมื่อไหร่นะฮะเราค่อยมาว่ากันเรื่อง microcontroller นะฮะ microcontroller นี่เอาไป อ่าตัวนี้เนี่ยจริงๆก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนักเล่นหุ่นยนต์นะฮะ พวกอ่า เอ บี ยู Robot อะไรเงี้ยครับอ่า ผมก็ได้คำแนะนำหรือว่าได้โค้ดโปรแกรมหลายๆตัวมาจากเพื่อนที่ เขียนโปรแกรม เอ บี ยู Robot นะครับ นะฮะมันก็เลย เอามาแล้วผมมองว่า คือแค่นี้ฟังก์ชันแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บจอยเกินไปที่จะใช้ เอ็ม ซี ยู นะฮะใช้แค่ selector ตัวนี้ก็เอาอยู่แล้วครับ นะฮะหรือใช้ ไอ ซี อีกตัวหนึ่งผมสั่งมาเดี๋ยว อ่าผมทำเครื่องล็อตนี้เสร็จเนี่ยผมก็คงจะ พัฒนา ไอ ซี ตัวนั้นต่อนะครับ นะ เวลาเปลี่ยนฟังก์ชันอะไรฟังก์ชันพวกนี้ก็จะไม่ค่อยมี delay นะเพราะว่าเป็น ไอ ซี เฉพาะทาง นะฮะอ่าเราก็มาดู อ่าอันนี้เราเปิดเครื่องแล้วนะครับ แล้วถ้าเปิดเครื่องแล้วคีบขั้วผิด มันก็ดังครับเนี่ย จะจี้แช่ไว้ สามเดือนเจ็ดปีก็แล้วแต่นะครับเนี่ย ไม่มีปัญหากับเครื่องนะครับฉะนั้นเราก็มาใส่ให้ถูกครับ เราก็มาคีบให้ถูกขั้วครับ เมื่อเราคีบผิดเสียงมันเตือนแล้วเราก็มาคีบให้ถูกขั้วอย่าไปฝืนเปิดสวิตช์นะครับ ฝืนเปิดสวิตช์ขั้วมันไม่กลับมาให้ครับเราต้องเป็นคนกลับมันเอง นะฮะอ่า ด้านหน้าก็จะมีฟิวส์ protect นะครับ นะฮะถ้าอย่างตัวเนี้ยผมจะเดินกระแสสักสิบแอมป์ผมใส่ฟิวส์ยี่สิบไว้สองตัวผมก็ดึงยี่สิบออกตัวหนึ่ง นะฮะอ่าเป็น protect ไว้ว่า ให้มัน protect อยู่แค่ ยี่สิบถ้าใช้เกินยี่สิบ ฟิวส์มันก็จะขาด หรือถ้ากระแสมัน peak หรือเจออะไรช็อตอะไรปุ๊บกระแสมันวิ่งขึ้นไปมันก็จะไปขาดที่ยี่สิบนะฮะอ่าใส่ตัวเดียวพอ นะครับ คีบขั้วเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเร่งเลยครับ อ่านี่นี่เห็นไหมเร่งไม่ขึ้นแหม แม่เร่งไม่ขึ้นไฟไม่ออกอ้าวทำไมอ่ะทำไมอ่ะก็ลืมไงยกสตาร์ทไปซะเออแค่นี้เองนะเนี่ยสตาร์ทไป เห็นไหมง่ายๆครับอ่ะขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาสังเกตให้ดีครับ ผมจะตั้งไว้ที่สิบแอมป์ แปดแอมป์เก้าแอมป์สิบแอมป์ครับ อ่า สิบแอมป์นะครับทุกท่านดูนะครับ หน้าจอนะครับสิบ เข็มสิบนะครับ อ่าหน้าจอสิบเข็มสิบนะครับ อาจจะมีสวิงบ้างเล็กน้อยนะครับในส่วนของดิจิตอลนะฮะหน้าจอสิบเข็มสิบนะฮะอัตราเพี้ยนนะครับความเพี้ยนเป็นศูนย์นะครับ นะฮะค่าความเพี้ยนเป็นศูนย์นะครับแต่ว่าจะสวิงแบบอ่า เก้าจุดเก้าห้า อะไรเงี้ยก็คือศูนย์จุด กว่าๆพวกนี้มันไปได้อยู่แล้วครับแต่ไม่มีครับที่จะเพี้ยนไปหนึ่งแอมป์สองแอมป์ไม่มีครับ นะฮะก็จะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือถ้าเพี้ยนมากที่สุดเลยก็คือ ศูนย์จุดสอง แอมป์ ศูนย์จุดห้า แอมป์เต็มที่ครับ ไม่เกิน หนึ่ง แอมป์แน่นอนครับนะฮะความแม่นยำสูงสุด เพราะว่าตัวนี้นะฮะเวลาผมเจาะต่อ อ่าไฟเลี้ยงเข้าจอนะครับ ต่อไฟเลี้ยงเข้าจอนะฮะสายไฟเลี้ยงมันมีทั้งหมดสายไฟข้างหลังมันจะมีทั้งหมดห้าเส้น เป็นสายแอมป์เส้นใหญ่สองเส้น แล้วก็สายวัดโวลต์สีเหลืองเส้นหนึ่งสายดำแดงไฟเลี้ยงนะฮะสายดำแดงผมเอามาใช้ทั้งสองสายนะฮะโดยการต่อไฟเลี้ยงจากบอร์ดตู้เชื่อมมาผ่าน C กองความถี่นะครับ เราเรียกว่า C กองความถี่ นะฮะ C กองความถี่ก็แบบนี้ครับ นะฮะใช้ C กองความถี่แบบนี้ประมาณ สามตัวนะครับ ก็จะทำให้ความถี่ที่จะกวนจอเนี่ย หายไปนะครับ หายไปแบบสนิทเลย นะฮะก็จะทำให้ มันนิ่งมากขึ้นนะฮะ อันนี้เข็มมันก็ลดลงด้วยนะครับอ่า เราก็มาตั้ง ปรับ นะฮะ ก็จะทำให้มันมันมีความแม่นยำสูงนะฮะอันนี้เรามาดูระบบพัน เลยนะฮะ อ่า พันกระแทกครับจะเห็นว่าเข็มมันสวิงเร็ว นะครับเวลาที่เราปรับเปลี่ยน speed พันเนี่ยคือเร่งไปเนี่ยมันจะช้าลง นะฮะมันจะช้าลง มันจะช้าลงไปเรื่อยๆครับ มันจะช้าลงไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับ อืม นะ ศูนย์ถึงสิบนะครับนี่คือพันกระแทก นะฮะ ศูนย์ถึงสิบนี่คือพันกระแทก นะฮะส่วนพันดุกดิก เราบิดเข้าไปปุ๊บ นะอันนี้มาอยู่พันดุกดิกละ นะฮะเห็นไหมฮะพันดุกดิกก็จะไปดุกดิกอยู่ที่ประมาณห้านะฮะเพราะอะไรครับ อ่าพันดุกดิกเนี่ยมันจะแกว่งอยู่ที่สิบเฮิร์ตซ์ต่อหนึ่งวินาทีแต่เข็มที่มันแกว่งระหว่างศูนย์กับสิบเนี่ย อ่ามันใช้เวลานานเป็นวินาทีแต่สิบครั้งต่อวินาทีมันก็เลยมากระดิกสิบครั้งต่อวินาทีอยู่ตรงที่ห้าหรือว่าตรงที่กึ่งกลาง กึ่งกลางระหว่างศูนย์กับสิบถามว่ากระแสจ่ายจริงอยู่เท่าไหร่จ่ายสิบแอมป์ครับ จ่ายสิบแอมป์ครับถ้าจับ scope นะฮะถ้าใช้ออสซิโลสโคปจับเนี่ยก็จะอยู่ที่สิบแอมป์ครับ วัดดูอยู่ที่สิบแอมป์ นะฮะแต่ด้วยความไวของเข็มเนี่ยมันไวไม่พอครับ มันก็มาจึ๊ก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 อยู่ตรงห้าแอมป์ นะครับ นะทีนี้ โหมดที่สามครับปั๊บ นะฮะ กระแทกด้วยดุกดิกด้วยครับ นะฮะกระแทกด้วยดุกดิกด้วยครับ นะฮะ โหมดที่สี่ ปั๊บมาก็จะมาอยู่ที่พันยกครับ เห็นไหมฮะ พันยกคือพันที่เลี้ยงกระแส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งจาก ปรับโวลต์แอมป์นะครับ ปรับแอมป์นะฮะ เราปรับไว้ที่สิบนะฮะ มันก็จะเลี้ยงห้านะครับ มันจะไม่ล่วงไปที่ศูนย์ นะฮะ ทีนี้ Dual Punch อุ้ย นะฮะ Dual Punch ก็คือ ทุกอย่างรวมกันเลยครับ เนี่ย พันยกด้วย Dual Punch ด้วย รวมกันไปหมดเลยทีเดียวครับ ระบบพันดุกดิกหรือ Dual Punch เนี่ยก็คือผมเป็นคนที่ใส่เข้ามาในเจ้าแรก นะฮะ ใส่เข้ามาในเครื่องนะฮะ มันจะเป็นพันความถี่ สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ หรือ สิบ ครั้งต่อวินาที นะครับ ส่วนพันยกเนี่ยก็คืออาจารย์แจ็คคิงนะครับ เป็นคนคิดขึ้นมานะฮะ แล้วก็ให้ผมใส่ลงไปในเครื่องนะครับ เพราะว่าอาจารย์แจ็คส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำเครื่องขายนะครับ ก็จะแกเป็นคนที่ชอบค้นคว้าวิจัยนะครับ ระบบต่างๆออกมานะครับ ส่วน speed pulse นี่ก็คือผม คิดขึ้นมานะครับว่า ในการเปลี่ยนค่าความถี่ ค่าช่วงหน่วงเวลา นะฮะ จากของเดิมเนี่ย ท่านวิสรุตนะฮะท่านวิสรุตท่านก็เสียไปแล้วเนาะ ท่านวิสรุตเป็นคนคิดไว้ที่ ระบบพันกระแทกนะครับ นะฮะที่ กระแทกครั้งหนึ่งจะอยู่ประมาณ สองจุดห้า วินะฮะผมก็มาทำให้มันเป็น หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ ห้า วิ สิบ วิอะไรอย่างนี้ให้แบ่งเป็น ช่วงเวลาที่แตกต่างกันมากขึ้นครับ ก็กลายเป็น speed pulse นะฮะหรือหลายคนอาจจะเอาไปเรียกอย่างอื่นนะฮะ ก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีใครห้ามเพราะว่าพวกนี้เนี่ย นะฮะอ่ามันจดลิขสิทธิ์ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นฟังฟังก์ชันที่เกิดจากระบบ หรือว่าอ่าโครงสร้างของระบบไฟฟ้าพื้นฐานนะฮะมันเกิดขึ้นจากระบบไฟฟ้าพื้นฐานนะฮะมันไม่มีใครสามารถเอาไป จดลิขสิทธิ์หรือจดสิทธิบัตรได้นะครับ หรือแม้แต่ตู้ช่วมโมเนี่ยก็ไม่มีใครเอาไปจดสิทธิบัตรได้หรอกครับเอาไปจดสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวเจ้าของแบรนด์เขา อ่าแจ้งความเอาอีกว่าเอา สินค้าภายใต้ชื่อเขาไป ดัดแปลงแก้ไขนะครับซึ่งมันผิดกฎหมายลิขสิทธิ์หรือกฎหมายสิทธิบัตรอยู่แล้ว นะครับ อืมจะเอาช้าลงอีกก็ได้ นะฮะเดี๋ยวผมเพิ่มแอมมาหน่อย นะฮะ ให้วิ่งอยู่ระหว่างแปดกับห้านะฮะอ่ากล้องมันจะตั้งเอียงกับหน้าจอนิดนึงนะครับก็จะทำให้เห็นเข็มไม่ค่อยตรงกันนะฮะ อืม เนี่ยครับที่กล่าวมานี้ก็คือ เป็นระบบที่ สมบูรณ์แบบที่สุด ตอนนี้ครับสมบูรณ์แบบที่สุดครบที่สุดทุกอย่าง ทั้งฟิวส์ทั้งระบบเสียงเตือนทั้งระบบพันที่มีครบครบทุกรูปแบบพันนะฮะครบทุกรูปแบบพันนะฮะ speed punch punch กระแทกพันดุกดิก นะฮะพันยก duo punch ครบหมดเลย นะครับ โดยที่ ผมยังไม่ได้ใช้ ไมโครคอนโทรลเลอร์ หรือที่เรียกกันว่า เอ็ม ซี ยู นะฮะชื่อมันหรูฮะ เอ็ม ซี ยู เนี่ยชื่อมันหรู แต่มันอยู่ที่ว่าคนที่เอามาใช้จะดึงประสิทธิภาพมันออกมาได้เต็มที่เท่าไหร่ นะฮะถ้าเสมอแค่เอามาเปลี่ยนฟังก์ชันแค่นี้นะครับ นะฮะ selector หรือ ไอ ซี ก็พอสำหรับผมใช้แค่นี้ก็พอฮะ ใช้งานได้ เหมือนกันหรือไม่ก็อาจจะดีกว่าด้วย นะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวเรื่อง ชุดเนี่ย ชุดสร้างความถี่พวกนี้เนี่ยจะโดนความถี่จากแกนตู้เชื่อมรบกวน นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมันมันหาอะไรง่ายนะครับมันหาอะไรง่ายมันซ่อมแซมง่ายนะฮะมันไม่ยุ่งยากต่อการซ่อมแซมนะฮะจะไปส่งช่างไหนก็ได้นะครับเขาเห็นตัวนี้อ๋อ selector นี้เหรอโอโอเคได้ไม่มีปัญหานะฮะตลาดมีนะฮะอะไรมีนะครับไม่ยากนะครับ ทำให้สะดวกสบายต่อผู้ใช้ด้วย นะฮะต่อสะดวกสบายต่อผู้ซ่อมด้วย นะครับอืมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ส่วนระบบภายในตัวนี้ผมขันน็อตปิดไปหมดแล้วเนาะก็ไม่เปิดให้ดูละ นะฮะก็เหมือนเดิมครับของผมก็หนึ่งในตองอูนะฮะการเก็บสายการใช้อะไรอุปกรณ์ชิ้นส่วนภายในนะครับ นะฮะรีเลย์ก็เป็น สิบสองโวลต์แปดสิบแอมป์นะฮะถึงจะเป็นตัวเล็กแต่ก็หน้าหน้า contact ทองแดงแผ่นนำทองแดงแล้วก็มีทองแดงฝอยเป็นตัวนำนะครับ นะฮะก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ อ่าไม่ได้ใช้ รีเลย์จีนถูกๆตัว ยี่สิบสามสิบ บาทนะฮะตัวนี้ก็ตัวเป็นร้อยครับนะฮะแล้วก็ข้อดีของรีเลย์ตัวเล็กก็คือ มันใช้กำลังไฟเลี้ยงน้อยนะฮะมันไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงแยกนะฮะมันสามารถใช้ไฟเลี้ยงจากบอร์ดได้พอ นะครับโดยไม่ทำให้ กำลังเครื่องตกหรืออย่างไรนะครับ นะฮะก็เราหา อุปกรณ์ทุกอย่างที่เราเอามาเนี่ยเราก็ทดสอบละ ทดสอบนะฮะตรวจเช็คดูว่ามันเหมาะสมกับที่เราจะเอามาใส่ใช้ไหมตามหลักวิชาการนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะสายไฟต่างๆเนี่ย นะฮะเนี่ยผมก็จะมาเทสอย่างเงี้ยเนี่ยเชื่อมดูนะฮะถ้าเชื่อมติดกับทองแดงได้ดูอ่าพอตอนเชื่อมปุ๊บเอาหัวแรงจี้ เอาหัวแรงจี้ปุ๊บตะกั่ววิ่งลงไปในเส้นฝอยอย่างเงี้ยนะฮะนี่ก็คือมันดูดตะกั่วมันดูดตะกั่วเนี่ยก็คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์ทองแดงผสมค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ย เราก็ เอามาใช้ได้แล้วครับ นะฮะแล้วก็สายพวกนี้นะครับนะฮะเราใช้กับระบบ ดี ซี นะฮะซึ่งเป็นระบบแรงดันต่ำนะครับมันจำเป็นที่จะต้อง ใช้พื้นผิวค่อนข้างเยอะนะฮะเขาก็จะใช้สายฝอย นะฮะ มันจะได้ไม่ เกิดค่าความต้านทานภายในนะครับกระแสมันก็เดินได้ทัดสะดวก นะฮะกระแสมันก็เดินได้สะดวกนะฮะมีทั้งสายดำ แบบด้านนะฮะสายแดงแบบใสนะครับเราก็ ออกให้ดูเลยอย่างนี้เลยนะครับ มั่นใจได้ครับว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่เอามาใส่นั้นนะฮะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ นะฮะคุ้มค่ากับราคาที่ผมจำหน่ายแน่นอน นะฮะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาเครื่องของตัวลูกค้าเองแล้วนะครับ ว่าจะดูแลรักษาได้ดีแค่ไหนการจัดวางการตั้งวางเครื่องนะครับ นะฮะวางตรงไหนหลบไอกดยังไงนะฮะจะไม่ให้โดนไอกดเข้ามาทำลายวงจรนะฮะหรือชิ้นส่วนภายในเครื่องนะครับก็อันนี้อยู่ที่ตัวลูกค้าเองนะครับ นะฮะส่วนวิธีการใช้งานเครื่องต่างๆก็ตามที่กล่าวมาระบบฟังก์ชันต่างๆก็ตามที่กล่าวมานะครับ ใน YouTube ผมก็จะมี อาสาธิตคลิปสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องเบื้องต้นอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็เข้าไปดู ด้วยกัน ได้นะครับเข้าไปกดฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะในทางช่องพง ดี ไอ วาย นะฮะ P O N G D I Y Channel นะครับผมนะฮะก็เป็น Channel สำหรับ ชาวฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับผมนะฮะ ก็จริงๆผมก็อยากทำคลิปพวกฟื้นฟูแบตนะฮะแต่ผมไม่มีเวลาเลย นะครับอย่างอย่างครึ่งเดือนหลังเนี้ยนะฮะตั้งแต่วันที่สิบหกมาเนี่ย ก็มีออเดอร์เข้ามาอยู่ประมาณสามสิบกว่าเครื่องนะครับมันก็เลยทำให้ผมทำอะไรไม่ค่อยทันนะฮะเอาไว้มีเวลาว่างๆนะผมจะทำ เกี่ยวกับการฟื้นฟูแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ ว่าความจริง แล้ว ทำกันยังไงง่ายๆครับทำให้มันง่ายๆครับ โอเคนะครับก็ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก่อนที่จะจบเราก็มาปิดระบบทุกอย่างออกไปก่อนนะฮะลด volume ลงนะครับนะปิดระบบพันไปนะครับปึ๊บนะฮะ speed เราจะล็อกค้างไว้ที่เราใช้งานประจำก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์หน้าเครื่องนะฮะปลดขั้วแบต นะฮะ เนี่ยปิดสวิตช์หน้าเครื่องแล้วปลดปลดขั้วแบตแล้วไปคีบขั้วลูกอื่นได้เลยนะครับไม่ต้องปิดหลังเครื่องนะครับไม่ต้องปิดเครื่องเพราะการปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่มันทำให้ไปกระชากไฟบ้านนะครับบางทีเราเสียบชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กมือถืออะไรต่างๆพวกนี้มันกระชากไฟถึงกันได้ครับผม นะฮะกับการเปิดปิดเครื่องบ่อยๆนะครับดังนั้นสวิตช์หน้าเครื่องตัวนี้มีความจำเป็นอย่างมากนะครับในการใช้งานนะครับ ยังไงก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ